เราเตรียมคนกลุ่มหนึ่งที่จะไปสตาร์ทที่เมืองจีนนะฮะ ไม่ได้เป็นส่วนเสียเพราะว่าเราเติบโตมายี่สิบกว่าปีแล้วเรานิ่ง ทีมงานนะฮะภายใต้ดูแลของ CEO และทีมงานทำงานเป็นทีมนะฮะยิ่งนานไปคนเก่าไม่ลาออก คนคนที่อยู่ชั้นกลางหรือคนรุ่นใหม่ก็มีความรู้เพิ่มขึ้นมาแทนได้เราสามารถ split คนที่ทำงานรุ่นแรกๆไปเมืองจีนได้เลยไปจีนแล้วคนรุ่นหลังก็ขึ้นมาได้ไม่มีปัญหาถ้าเราไปต่างประเทศได้ ก็ไปสมมติว่าไปต่างประเทศไปสามปีห้าปีแล้วเรากำไรแน่นอนกำไรก็เป็นสองเท่าแต่แน่นอนก่อนไปสักปีสองปีลงทุนนะยังไม่เติบโตก็อาจจะเป็นตัว negative ตัวฉุดแต่เลยจากสามปีห้าปีแล้วเรา turnaround แล้วมีกำไรแล้วกลายเป็นกำไรสองต่อ สองประเทศหรืออนาคตมีสามประเทศก็กำไรสาม สามจุดก็เป็นเรื่องดี แต่ในช่วงลงทุนใหม่ๆสามปี ย่อมต้องลงทุนไม่มีกำไรอันนี้ก็ต้องยอมรับ